สวัสดีค่ะ สวัสดียายามเย็นนะคะ มาดูลูกๆช่วงเย็นนะคะ โอ้ยทำอะไรเนาะลูกๆเอ้ย ฟางไม่อยู่สักเส้นเลย อือหือทำอะไรกัน อืมลูกๆทำอะไรกัน ทำไมเขี่ยเก่งจังเลยหือ อืม มันร่วงนะคะมันร่วง ค่ำแล้วค่ำแล้ว กวาดรอบคอกก่อนนะคะ เมื่อเช้านี้ก็กวาดไปรอบนึงแล้ว รอบค่ำรอบค่ำรอบค่ำ โอ้รกไวจังนะคะ รอบบ้าน ตัดหญ้าเพิ่งตัดไปเอง รกอีกแล้ว รกมากเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัด <laughs> ค่ะ รกมากเลย รกมากเลย นี่ นี่ก็จะเอามาใส่โคนนะคะ ต้นมะม่วง ค่ะ เนาะ แต่นี่ไม่ได้รดน้ำหรอกค่ะ ช่วงแรกๆนี้อาจจะรด ค่ะ ตอนนี้มันโตแล้วมันไม่ตายแล้วนี่ก็ไม่ได้ไม่รดเนาะ ดูก่อน โอ้ ปีกล้วยมันสุดแล้ว ไม่ได้มาดูเนาะ นึกว่ามันจะ ล้มนะคะ กล้องไม่อยู่ บ้านนี้ยังไม่เสร็จ <laughs> คงไม่ได้เสร็จง่าย คงไม่ทำได้ทำง่ายนะคะ เนาะ เพราะว่านี่ก็เก็บตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนอยู่ ไม่ทำ โอ้ มะนาวร่วงหมดแล้วมั้ง ต้นมะนาว ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ รกแล้วนะคะ นี่ต้อง หาที่มาตัดหญ้าแล้วนะ หาที่มาตัดหญ้าแล้ว <laughs> ฝั่งนั้นจะเป็นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็ก เห็นไหมคะ ต้นขี้เหล็ก นานๆทีนี้จะไปเก็บไปอ่อมนะคะ บางครั้งก็เพื่อนบ้านก็มาขอบ้าง ประมาณนี้ เดี๋ยวดูน้ำให้ลูกๆก่อน ลูกมีน้ำไหม อ๋อ มีอยู่นะคะ แต่ว่านี้จะเติมให้ก่อน ค่ะ ดูน้ำดูน้ำ เดี๋ยวฝั่งนั้นมีไหม ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้มีไหม นี่ก็มาดูสองสามรอบนะคะ ก่อนไปวังปู่ก็มาดู โอ้ ไม่มีน้ำนะคะ ที่จะเอาน้ำให้ก่อน เอาน้ำให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อนค่ะ เปิดน้ำให้ก่อน รอน้ำเต็มก่อนนะคะ รอน้ำเต็มก่อนค่อยเอาไปฝั่งโน้นค่ะล้นแล้วจะไปฝั่งโน้นแล้ว รอให้น้ำเต็มก่อนนะคะ ก็ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มาเอาน้ำให้นะคะ เอาฟางให้นะคะ เพราะว่านี่ส่วนมากก็ให้กินฟางแล้วก็กินรำแล้วก็กิน กากน้ำตาลนะคะ แล้วก็หัวอาหารนะคะ ค่ะ ก็ เพราะว่านี่จะเลี้ยงแบบนี้ตลอด เพราะว่าไม่มีเวลาไปหาหญ้าหรอกค่ะ ช่วงแรกๆก็ไปอยู่นะคะ ช่วงที่มันไม่ได้หลายตัวเนาะ <laughs> นี่ก็จะไปตลอดนะคะ ถ้าใครชมคลิปนี้ก็จะเห็นเนาะ ช่วงปีแรกๆนะคะ นี่ก็ แต่ตอนนี้นะคะ ก็ให้กินฟางนะคะ แล้วก็กินรำนะคะ ค่ะ กินเป็นเวลานะคะรำเนาะ แล้วก็ นี่ก็จะใช้กากน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำแล้วก็เอาเกลือโรยนะคะ รดด้วยนะคะ ใช้บัวรดนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อ ทุกวันนี้ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ก็ไปช่วยงานที่วังปู่นะคะ อาจจะค่ำหน่อยนะคะ ปกตินี่ก็จะประมาณเกือบสามโมงครึ่งนะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจวิ่งดินก็จะประมาณสามโมงครึ่งหรือสี่โมงนะคะ นี่ก็จะไปสวนนะคะ ไปสวนแล้วก็มาที่นี่นะคะ เกือบเป็นภารกิจประจำวันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ ทำกับข้าวแล้วนะคะ ค่ำแล้วเนาะค่ะ ลูกสาวก็นึ่งข้าวรอนะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ใกล้งานปู่แล้ว แล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ แล้วก็ทีมสวที่นานะคะร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็วันไหนว่างนี่ก็จะไปช่วยงานนะคะ นี่ไม่ไม่ว่างก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าเคลียร์งานก็จะไปประมาณวันที่สี่นะคะเริ่มงานวันที่สี่ที่ห้าเราจะไป จะไปจนประดับผ้าเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ